นี่ไม่มีลูกชิ้นนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำขลุกขลิกนะคะ เส้นเล็กแล้วก็มี พริกจี่นะคะพี่น้องกะปิด้วยนะ มาค่ะ วันนี้ อันนี้เป็นน้ำแบบใส่เลือดเข้าไปด้วยนะเนี่ยเห็นไหมนะเป็นเนื้อสดแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อสดเนาะแล้วก็ นี่ไม่มีลูกชิ้นนะ น่ากินไหมคะ มาค่ะมา มื้อนี้ลมลมเด็กน้อยก็ป่วย ป่วยแล้วพอมันลมอ่ะมันก็ไอเพิ่มอย่างเงี้ยนะ อากาศมันแห้ง โอจินเริ่มไอมื้อเช้านี่ มาค่ะพี่น้อง อาจจะได้ยินเสียงไอนั่งเลยล่ะนั่งไอเหรอ พริกจี เห็นเขาเจ้ากินนั่นไหมอยากกินพริกจีจิ้มกะปิวันนี้ไปแล้วแบบ ไปเจอพริกอ่อนอ่ะนะ ต้องกินไปข้ามก๋วยเตี๋ยว ก็เลย เอามากินคือนำข้าวเจ้าในหน้าว่าเห็นข้าวเจ้าอยากกินอย่างนี้นะ อร่อย ฟีลแบบ สมัยมหาลัย ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ผักไหม ชั่วโมงนี้มีบ่ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ผัก สมัยก่อนมันถึงมีแบบว่า ผักให้เลือกหลากหลายนะ ตอนสมัยเรียนมหาลัย ถั่วฝักยาวโหระพาอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวกินผักประมาณ3ส่วนนี่แหละ What sound is that, baby?
I was just pushing this button.
ไม่กดนะ มันมี eating มันเสียงดัง ลูกคอยไอ มีเลือดวัว เลือดงัว ซื้อมาไว้แช่ฟรีซเอาไว้นะ มื้อนี้ก็เลยจัดเลย ก๋วยเตี๋ยว น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกดำๆ พริกก็พริกจิ้ม ครับ ให้กินยาแก้ไอไป อันน้อยน่าจะดีขึ้น เพราะว่าเพิ่งเริ่มไอเมื่อเช้า ลมแบบแฮงเลยอะมื้อนี้ อร่อยมาก พริกจี่ ที่บอกว่ากินที่อยู่ในเครื่องทอดไฟฟ้า เอาโยนลง ใช้โหมดอบเอา อ้ว ร่วง พริกร่วง พริกต้องไม่ร่วงสิ จริงวันนี้ถ้าขาดพริกจิ้มกะปิไป จะรู้สึกว่ามันไม่เต็มสูตรนะเนี่ย โอ้ยลูกข่อยไอ
I want to take a shower, Mommy.
อยากไปอาบน้ำอยู่หลังบ้าน อยากไปนอนอ่างอะนะ
I want to
Chad, can I eat first?
Yes.
Thank you, baby. อยากไปนอนอ่างหลังบ้าน โอ้ย เอาอะไรลูก โอ้ ไอคักไอแน่เถอะ สิมาเล่มต่อ ทำไมล่ะคะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ